ช่อนไม่กัดนะครับ ก็หันมาตีชะโดบ้าง เผื่อจะโดนชะโดใหญ่ตัวสองตัวครับ สภาพหมายลูกปลามันเยอะครับ แต่ว่ามีชะโดขึ้นน้ำอยู่ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องตีชะโด แต่นะ โดนเฮ้ยเอาปลาอะไรวะ อืมตีตั้งนานครับกะจะตี กะจะตีชะโดครับโดนปลาช่อนนะครับ ไอ้สวยด้วย โอ้ ไอ้สวยนะครับไอ้สวย ลากลงแล้วเขย่านิดหน่อยนะครับ รู้สึกก็รู้สึกว่าผมจะแบบสังเกตได้ว่ามันมีอะไรขยับน้ำผมก็เลยแบบ ลองลากกระช้าตรงนั้นอะ พอลงปุ๊บลากกระช้าครับนี่ครับสวยๆเลย ก็ จะบอกว่า <laughs> ผมก็ตีชะโดครับโดนปลาช่อนนะครับ ก็โอเคครับนับนะครับนับหนึ่งเป็นเตะแก้คันเก้าเซนครับตัวนี้ก็ ยังไงอะ เรื่องไว้เรื่องชะโดไว้ใจได้เลยตัวนี้ก็ นั้นเอามาโดนชะโดก็ ไม่ได้ตัวนะครับลงลงไปในน้ำ ลุดสายใหญ่ ก็นานๆหยิบมาก็ได้เรื่องนะครับเนี่ยครับ ของแก้คันนะครับ เก้าเซนครับผมเตะแก้คัน โอเคครับผม ผิดคิว อ๋อ รังนกอยู่กับเป็นครอบครัวนะครับเยอะมาก ไอ้ยะ มีให้ตกไหมเนี่ย สภาพหมายก็ คลองมันแน่นครับตอนนี้ แต่กบมันยังไม่ตายนะน้ำน้ำก่อยยังไม่เข้า น้ำก่อยเข้าน่าจะมีลุ้นนะ โดนเลย ตีผ่านช่องนะครับโดนเลยครับ กัดแบบ ยังไงอะ ไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยอะ นี่ครับเม่นแคระนะครับโอ้ตอนนี้ติด ตัวเบ็ดสะบัดติดสองฝั่งเลยนะครับ สวยๆนะครับเนี่ย กับหมายคลองธรรมชาติครับผม ก็ ยังไงพื้นที่มันน้อยครับก็ตรงนั้นที่ผมตีไปอะ หญ้าก็ไม่มีครับแต่ว่ามีช่องน้ำไหลอยู่นะ มีช่องอยู่ก็ ทำให้ปลามันเข้าไปรอกินลูกปลาเล็กครับก็ลองตีไปดู ได้ผลนะครับเม่นยางนะครับ ไซส์ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับแต่ว่าโอเคอยู่ไซส์นี้ก็ ถือว่าไซส์สวยนะ โอเคครับผมเม่นยางนะครับก็คันก็ใช้นะครับ เป็นคันของไซโกะนะครับรุ่น Master Sniper ครับผมส่วนรอกเป็นอัลพาเลส โอเคครับผม ส่วน grip ก็เขาเนี่ยครับ grip แนะนำจะเป็นแบบนี้นะครับไม่มีลูกหมุนนะครับเป็นล็อก snap ครับเบอร์หนึ่ง ก็ใช้ดีครับใช้ประจำเลยครับตัวนี้ โอเคครับผม ฝากไว้ด้วยครับผม สุดยอด